สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวลัคนาราศีพฤษภทุกทุกท่านนะคะ และแม่หมอก็ขอสวัสดีนะคะในท่านที่เข้ามารับชมรับฟังช่องของเราเป็นครั้งแรกด้วยค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พี่คิม ห้าหกสาม Channel นะคะ และคลิปนี้จะเป็นคลิปทำนายดวงชะตารายปักษ์ค่ะ จะเป็นการพยากรณ์ดวงชะตาในช่วงครึ่งเดือนหลังปักหลังนะคะ นับตั้งแต่วันที่ สิบหก ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ในราศีพฤษภ หรือจะเป็นผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า พฤษภาคม ไปจนถึงวันที่ สิบสี่ มิถุนายนโดยประมาณนะคะ ก็สำหรับชะตาชีวิตโดยทั่วๆไปนะคะของชาวลัคนาราศีพฤษภในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนกรกฎาคมนี้ ดาวศุกร์ค่ะ ซึ่งเป็นดาววาสนาดาวประจำตัวของคุณนั้น ถือว่าได้โคจรย้ายเข้าไปนะคะ อยู่ในจุดที่เรียกว่าจะช่วยหนุนส่งดวงชะตาของคุณนะคะ ถึงสองเด้งสองต่อเลยค่ะ เพราะว่าดาวศุกร์นะคะ เมื่ออยู่ในราศีกรกฎนั้น จะโคจรได้มาตรฐานที่โดดเด่นเนาะ เป็นทั้งปฐมเกณฑ์ เป็นทั้งราชาโชค ดังนั้นก็แปลว่าในช่วงครึ่งเดือนหลังที่เหลือจากนี้ไปชาวพฤษภคะ คุณกำลังจะขึ้นแท่นเป็นลัคนาราศีที่ดวงดีโดดเด่นไม่แพ้ใครอย่างแน่นอน และการที่ดาวประจำตัวของเราไปโคจรโยกหน้านะคะ ในตำแหน่งสหัชชะนั้น ก็ย่อมจะส่งผลให้ตัวของเจ้าชะตาอาจจะมีเกณฑ์นะคะ เกี่ยวกับการเดินทาง การเข้าสังคม จะมีเรื่องของ connection นะคะ จะต้องไปเจรจาพบปะผู้คน และสิ่งเหล่านี้นี่แหละค่ะที่กำลังจะนำพาโอกาสดีๆ อาจจะหนุนส่งให้คุณนั้น ได้ไปเจอกับคนที่สามารถสร้างผลกำไร สร้างรายได้ใหม่ๆให้เกิดกับคุณอย่างน่าประหลาดใจหรือบางทีอาจจะทำให้ชาวพฤษภเนาะกำลังจะได้ค้นพบช่องทางในการลงทุน การสร้างธุรกิจก็เป็นไปได้ เอาล่ะยังไงแม่หมอขอแนะนำนะคะว่าในช่วงนี้ด้วยความที่เราดวงดีแบบนี้ก็อย่าได้อยู่เฉยๆเป็นอันขาดค่ะ พยายามหาโอกาสนะคะ แล้วก็จะต้องเปิดใจนะคะ เตรียมพร้อมรับนะคะ กับการเดินทางการเรียนรู้อยู่เสมอเอาล่ะถึงแม้ว่าโดยภาพรวมแล้วการที่มีดาวมฤตยูทับลัคนานั้น อาจจะส่งผลให้เจ้าชะตาจะดูซับซ้อน จะดูวุ่นวาย ดูเข้าถึงยากอย่างไรก็ตาม แต่ในที่สุดแล้วค่ะ ดาววาสนาดาวประจำตัวของเรานะคะ ที่ไปเป็นราชาโชคอยู่ในราศีธาตุน้ำนี่แหละ จะช่วยดลบันดาลเนาะให้ทุกสิ่งทุกอย่างจะมีความราบรื่นที่มากขึ้นหรือแม้กระทั่งปัญหาอุปสรรคทั้งหลายที่มันกำลังรุมเร้าคุณ กดดันคุณ แต่ก็จะกลายเป็นว่านะคะ มันจะสามารถสร้างโอกาสใหม่ๆให้เกิดกับคุณได้เช่นกัน และบททดสอบที่กำลังเข้ามาในตอนนี้นะคะ ถือว่าจะทำให้ชาวพฤษภจะมีความเข้มแข็งและก็เต็มไปด้วยประสบการณ์ที่มากขึ้นอ่าหลายคนนะคะ ถือว่าคุณกำลังจะได้รับโอกาสจากผู้ใหญ่ หรือว่าคนในครอบครัวนั้นนะคะ จะเข้ามามีส่วน support ให้คุณสามารถไปถึงเป้าหมายได้ง่ายขึ้นไวขึ้นด้วยนะคะ และก็ในวันที่ สิบสาม กรกฎาคมเนาะชาวพฤษภ ดาวอังคารจะย้ายเข้ามาทับลัคนาเกิดของคุณนะคะ และก็จะมีมาตรฐานเป็นทั้งราชาโชค และก็อาจจะโคจรอ่อนกำลังเป็นประด้วยนะคะสำหรับข้อดีเนาะพอมีดาวราชาโชคทับลัคนานั้น ก็แปลว่าเจ้าชะตากำลังจะมีโชคดีๆ จะมีเรื่องฟลุกๆนะคะ แปลกๆเข้ามา แต่เพราะความเป็นประของดาวอังคาร อาจจะส่งผลให้ตัวของชาวพฤษภเองนะคะ อ่า ถือว่าช่วงเวลา สี่สิบห้า วันจากนี้ไป คุณจะเกิดอาการท้อแท้ใจได้ง่าย หลายท่านอาจจะยอมยกธงนะคะ อาจจะยอมแพ้ตั้งแต่ยังไม่เริ่มต้นก็ได้ และตรงนี้นี่แหละค่ะที่แม่หมอมองว่าชาวพฤษภจะต้องพยายามบริหารจัดการความรู้สึกกันให้ดี และก็ในวันที่ สิบหก กรกฎาคมค่ะ ดาวอาทิตย์จะย้ายเข้าสู่ราศีกรกฎค่ะ โคจรร่วมกับดาวศุกร์นะคะ และดาวอาทิตย์นั้นก็จะโคจรได้มาตรฐานที่เรียกว่ามหาจักรนะคะ มหาจักรฟักตัวขึ้นเป็นใหญ่กว่าจะได้ต้องบุกบั่นฟันโฉงเฉง และตรงนี้อาจจะส่งผลให้ชาวพฤษภอาจจะมีความวุ่นวายนะคะ เกี่ยวกับผู้คนที่รายล้อมตัวคุณก็ได้ค่ะบางท่านจะเป็นจังหวะเวลาที่จะต้องเดินทางบ่อยมากขึ้น จะต้องพบปะสังสรรค์เจรจา จะต้องเข้าสังคมมากกว่าปกตินะคะ แน่นอนค่ะ พอดาวเป็นมหาจักรนั้นแปลว่าคุณจะต้องเหนื่อยหน่อย แต่ว่ามันเหนื่อยแล้วคุ้มค่า เหนื่อยแล้วได้เงินได้ทอง ได้ผลตอบแทนในระดับที่น่าพอใจ เพราะอย่าลืมเนาะว่าในภพสหัชชะของชาวพฤษภในตอนนี้คุณจะมีดาวพุธนะคะ ดาวเจ้าเรือนการเงินเนาะโคจรให้ลาภให้ผล ให้โอกาสในการที่จะสร้างรายได้กับคุณอยู่นะคะ ดวงการงาน ดาวเสาร์ก็เริ่มโคจรถอยหลังแล้วค่ะชาวพฤษภ จึงอาจจะส่งผลให้ในช่วงประมาณ สองถึงสาม เดือนจากนี้ไป ตัวของคุณบางครั้งบางทีจะมีความเครียดมีความกังวลใจเนาะเกี่ยวกับเรื่องของการงานตำแหน่งธุรกิจการค้าขายและบางทีค่ะผลตอบรับนะคะจากสิ่งที่คุณลงทุนลงแรงไปหรือว่าข่าวสารที่คุณรอคอยเกี่ยวกับตำแหน่งหน้าที่ใดๆมันก็อาจจะมีความล่าช้าเข้ามาอยู่บ้างนะคะยังไงก็ตามนะคะคุณจะต้องใจเย็นๆเพราะว่าด้วยเศรษฐกิจภาพใหญ่ภาพรวมของโลกของประเทศเราก็ต้องยอมรับนะคะว่าช่วงนี้ค่อนข้างที่จะซบเซาและตรงนี้มันก็อาจจะส่งผลกระทบต่อหน้าที่การงานธุรกิจของคุณอยู่บ้างนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะโชคดีของชาวพฤษภก็คือคุณยังมีดาวพฤหัสบดีโคจรคุ้มชะตาอยู่ค่ะและก็ยังมีดาวเจ้าเรือนการงานโคจรโยกหลังในตำแหน่งลาภะดังนั้นโดยภาพใหญ่แล้วนะคะแม่หมอมองว่าชาวพฤษภก็มักจะมีโชคดีๆโชคแปลกๆทางการงานมากกว่าผู้อื่นหรือบางทีมันอาจจะมีสถานการณ์บางอย่างเข้ามาทำให้คุณสามารถรอดพ้นจากจุดวิกฤตได้ยังไงเนาะอุปสรรคในการทำงานการค้าขายการทำธุรกิจมันมีเข้ามาอยู่แล้วแต่ว่าในที่สุดคุณก็จะสามารถแก้ไขประคับประคองผ่านพ้นมันไปได้นะคะ ดวงการเงินก็เพราะในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนกรกฎาคมนี้ค่ะชาวพฤษภคุณจะมีดาวศุกร์นะคะโคจรเป็นทั้งปทุมเกณฑ์โคจรเป็นทั้งราชาโชคนะคะและก็ยังโคจรเป็นอาศีติธาตุร่วมกับดาวพุธดาวเจ้าเรือนการเงินดังนั้นแม่หมอถือว่าสิ่งที่จะโดดเด่นเฮงปังเกื้อหนุนให้คุณนะคะมีโอกาสมีเกณฑ์จะได้รวยเด่นเป็นสง่าจะมีหน้ามีตามีชื่อเสียงในสังคมจะเป็นที่นิยมชื่นชมกับบรรดาผู้คนทั้งหลายเพราะว่าคู่ดาวพุธศุกร์นี้นี่ล่ะค่ะจะส่งโอกาสให้คุณจะได้รับความเมตตาจากผู้ใหญ่จากผู้คนมากมายและก็กำลังจะนำพาโอกาสทางการเงินทางธุรกิจมาสู่ตัวคุณก็ได้เรียกว่าหลายๆคนนะคะคุณจะได้เงินแบบไม่คาดฝันอาจจะมีลาภลอยเข้ามาและก็โดยภาพรวมแล้วดวงการเงินของคุณก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่จะขยับขยายต่อเนื่องหรือจะมีเงินใหม่ๆหมุนเวียนเข้ามามีสภาพคล่องที่ดีมากขึ้นเรียกว่าในหลายๆท่านนะคะเดือนนี้เดือนหน้าคุณจะหาเงินได้ง่ายได้เยอะและคำพูดคำจาการเจรจาของคุณจะพาความร่ำรวยมาสู่ตัวก็ได้และบางครั้งค่ะในบางคนคุณก็ยังมีเกณฑ์นะคะจะได้เงินจากที่บ้านนะคะเช่นคนในครอบครัวอาจจะสนับสนุนในเรื่องของการเงินการลงทุนนะคะบางท่านก็อาจจะได้ขายที่ดินขายบ้านขายทรัพย์สินแล้วได้เงินก้อนโตกลับมา และถ้าหากคุณชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงสำหรับในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้ ก็ขอให้คุณเน้นเลขเกี่ยวกับตัวเองหรืออาจจะซื้อตามเพื่อน ก็นับว่าชาวพฤษภนั้นมีโอกาสจะถูกรางวัลนะคะ ดวงความรักก็เอาละค่ะชาวพฤษภคะตั้งแต่ สิบสาม กรกฎาคมนั้นค่ะ ดาวความรักของคุณก็ได้โคจรยกย้ายออกจากตำแหน่งวินาศแล้วนะคะ ถือว่าสถานการณ์ความรักของคุณนั้นจะดูดีขึ้นมาจะไม่วินาศอีกต่อไป และเมื่อดาวเจ้าเรือนปัตตนินะคะเข้ามาทับลัคนาเกิด มีมาตรฐานที่เป็นราชาโชคสำหรับในมุมที่ดี แปลว่าคนที่โสดก็มีเกณฑ์จะได้พบคู่เจอคู่ ซึ่งคู่ของคุณนะคะอาจจะมาจากที่ไกลๆ หรือจะได้เจอกันจากช่องทางออนไลน์ อาจจะเป็นคนต่างชาติต่างภาษาก็ได้นะคะ ดังนั้นแม่หมอมองว่านะคะ ชาวพฤษภช่วงนี้จะมีโชคดีเกี่ยวกับความรักค่ะ ส่วนคนที่มีคู่ก็เช่นกันนะคะ ถ้าก่อนนี้ห่างกันก็จะเป็นช่วงเวลาที่ได้อยู่ใกล้ชิดกันมากขึ้น แต่เพราะมาตรฐานที่เป็นประของดาวอังคารนั้น ยังไงก็จะต้องระวังเผื่อเอาไว้ เพราะบางทีเนาะ คุณอาจจะได้ไปเจอกับคนที่ดูดีภายนอก แต่ว่าหวังเข้ามาล่อลวงผลประโยชน์จากคุณก็ได้นะคะ ดวงสุขภาพ เอาล่ะในครึ่งเดือนหลังนี้เนาะชาวพฤษภคุณจะมีทั้งดาวมฤตยู มีทั้งดาวอังคาร โคจรทับลัคนาอยู่นะคะ ดังนั้นเนาะสุขภาพร่างกายจะเป็นเรื่องที่ชาวพฤษภนั้นจะต้องใส่ใจสนใจให้มากค่ะ ยังไงดูแลสุขภาพตัวเองกันให้ดี พักผ่อนให้เพียงพอ กินอาหารที่มีประโยชน์นะคะ และนอกจากนี้เจ้าชะตาจะต้องระวังภัยที่มาจากฝนฟ้าพายุกันด้วย และบางครั้งบางทีนะคะ ช่วงนี้คุณก็จะรู้สึกหงุดหงิด อารมณ์เสียได้ง่ายด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นก็จะต้องมีสติเนาะ อย่าใจร้อน อย่าได้ไปปะทะกับใครโดยไม่จำเป็น เพราะมันอาจจะนำพาความเดือดร้อนมาสู่ตัวเราได้ในภายหลังนะคะ ก็จบไปแล้วนะคะ สำหรับคลิปพยากรณ์ดวงชะตาในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนกรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ เอาล่ะใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ แม่หมอรบกวนเนาะช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้กับแม่หมอและก็ทีมงานด้วยนะคะ หรือหากท่านใดค่ะที่คุณใจดีกว่านั้นนะคะ จะช่วยกันสนับสนุนช่องของเราด้วยการกด โดเนท Super Thanks หรือจะเขียนคอมเมนต์ทักทายแม่หมอใต้คลิปนี้ก็ยิ่งจะดีมากๆนะคะ ยังไงแม่หมอขอบคุณค่ะ สำหรับการติดตามรับชมรับฟังช่องพี่คิม ห้าหกสาม Channel ด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ